สวัสดีครับทุกคนผม Petrichor นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเล่นตัวละคร Moon Knight ครับ Moon Knight เป็นตัวละครสาย ดี พี เอส เนาะซึ่งข้อดีของตัวละคร Moon Knight เนี่ย เป็นตัวที่เก็บ ultimate ได้เร็วมาก แล้วก็เล่นง่ายในระดับหนึ่งสำหรับคนที่ยิงไม่ค่อยโดน เพราะว่า Moon Knight มี skill ในการช่วยยิงคือ skill E นั่นเองนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำความเข้าใจของ skill ตัวละคร Moon Knight เดี๋ยวเราไปดู setting กันก่อนนะครับ setting ของตัวละคร Moon Knight นะครับทุกอย่างของผมที่ใช้ก็คือไม่ได้ปรับอะไรเลย ก็จะใช้ความเร็วเมาส์อยู่ที่ สอง นะครับ ทั้งแนวนอนและแนวตั้งเนาะแล้วก็ ดี พี ไอ เมาส์อยู่ที่ แปดร้อย ครับ ก่อนที่เราจะไปทำความเข้าใจ skill ของตัวละครก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Marvel Rivals วันนี้ผมมีเว็บไซต์มาแนะนำเติมง่ายเติมไวเพียงแค่ใช้ ยู ไอ ดี ขั้นตอนที่ หนึ่ง เข้ามาที่เว็บไซต์ index game dot in dot th หลังจากนั้นกดไปที่ Login Register สมัครการใช้งานกรอกอีเมล Username Password หลังจากนั้นมาที่เกม Marvel Rivals Global นำรหัส ยู ไอ ดี โดยเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ กดคัดลอก กรอก ยู ไอ ดี เลือกแพ็กเกจที่เราต้องการ เลือกช่องทางการชำระเงิน ใส่โค้ด พี ที ซี จี จี เอ็น อี ดับเบิลยู เพื่อรับส่วนลด กดยืนยัน ลิงก์อยู่ใต้ description หรือ แอดไลน์ at indexgamecenter มีแอดนำหน้า มีทีมงานตอบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเลย โค้ดมีจำนวนจำกัด ตัดมาที่ skill ที่ หนึ่ง ครับ skill คลิกซ้ายหรือยิงปกตินั่นเอง ซึ่งข้อดีของ skill นี้ก็คือมันสามารถชิ่งได้ก็คือยิงชิ่ง ยิงโดนตัวสมมุติผมยิงโดนตัวละครฝั่งตรงข้ามเนาะ มันก็จะชิ่งไปอีกคนที่อยู่ใกล้ๆเนาะ แต่ damage ของไอชิ่งอ่ะจะไม่เท่า damage ที่โดนครั้งแรกนะ อย่างเช่น ผมยิงโดนนาย A ก็คือ damage เข้า หนึ่งร้อย แล้วชิ่งไปโดนนาย B ก็คือจะเข้าแค่ประมาณ ห้าสิบ อันนี้คือยกตัวอย่างสมมุติขึ้นมาให้เห็นภาพนะครับ ต่อมา skill ที่ สอง คือคลิกขวา คลิกขวาเหมือนกันเลยก็คือดาบจันทรา มันจะเป็นอารมณ์แบบยิง skill แบบ damage แรงไปหนึ่ง skill เนาะ แล้วก็มันจะทำชิ่งเหมือนกันกับยิงปกติ แต่จะเป็น damage แรงกว่ายิงปกตินิดหน่อยอะไรเงี้ยมันก็ไม่นิดหน่อยก็แรงอยู่ skill ต่อมานะครับ skill E ซึ่ง skill E เนี่ยเป็น key สำคัญของตัวละคร Moon Knight เลยทำให้ที่อย่างที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปว่าเออมันเล่นง่ายเนาะเพราะว่าสมมุติเราปา skill E ไปปักที่พื้นเงี้ยแล้วเราก็ยิงตรง skill E อ่ะมันเรียกว่าอะไรอังเหรอใน skill มันเขียนว่านะนะยิงตรงที่เราปาไปปักมันก็จะชิ่งในระยะของมันนะครับถือว่าช่วยละกัน เพราะว่าบางครั้งเราอาจจะยิงไม่โดนตัวเนาะก็แบบมันเป็นจุดจุดเดียวที่อยู่เฉยๆอะข้อเสียของ skill นี้ก็คือฝั่งตรงข้ามทำลายง่ายก็เลือดไม่ค่อยเยอะอะไรเงี้ยแต่ก็ถือว่าช่วยในระดับหนึ่งแต่ส่วนมากคนก็จะเอาไปใช้ combo ในแป๊บๆละกัน เพราะว่าแบบเออปาไปมันก็ไม่ได้ปักนานเนาะเพราะว่าฝั่งตรงข้ามยิงหมดอะไรเงี้ยแล้วก็จะมี combo ของมันก็คือ เดี๋ยวเอาไปบอกตอนท้ายที่เราอธิบาย skill เสร็จละกันนะครับ skill ต่อมานะครับ skill F skill F เนี่ยจะยิงตะขอเหล็กไปปักตรงที่เราเอาเมาส์ไปชี้เนาะ ถ้าสมมุติเราปักปักแบบใกล้ๆใต้เท้าเลยเลยอย่างเงี้ย มันก็จะเด้งขึ้นสูง แต่ถ้าไกลๆมันก็จะแบบเหมือนเคลื่อนที่ไปข้างหน้าอะไรเงี้ย skill ถัดมานะครับ skill Shift skill Shift เนี่ยเราต้องอยู่ที่สูงก่อนก็คือโดดลงจากที่สูงหรือใช้ skill F ที่แบบทำให้เรา ลอยขึ้นแล้วก็กด shift ต้องกดค้างนะครับ มันถึงจะแบบเป็นเหินเวหาให้อะไรอย่างนี้ skill ถัดมานะครับ skill spacebar spacebar ของ Moon Knight ก็กด สอง รอบมันถึงจะเด้งขึ้นสูงให้ ส่วนข้อดีของ skill นี้ก็อาจจะเอาไปไว้ใช้ combo กับ ulti ก็คือเราจะได้เห็นแบบพื้นที่มากขึ้นหรือมุมมองมากขึ้นอย่างเงี้ย การใช้ ulti ก็จะง่ายขึ้น skill สุดท้ายนะครับก็คือ skill ultimate นั่นเองก็อย่างที่เกริ่นไปเนาะ skill นี้ก็จะทำแบบปล่อยรูปมือรูปอะไรอย่างเงี้ยทำ damage ลงมาที่พื้นระยะก็ถือว่ากว้างเหมือนกันก็จะเป็นวงกลมเนาะก็ถือว่ากว้าง season หนึ่งก็ได้ buff มาอะไรเงี้ย damage ก็ถือว่าแรงพอสมควร แล้วก็ข้อดีของ skill ultimate Moon Knight ก็คือเราสามารถเอาไป combo กับเพื่อนได้อย่างเช่นกูดอะไรอย่างเงี้ยอ่าเป็นต้นนะครับ ส่วนวิธีการ combo การใช้ ultimate ให้ง่าย ก็คือกด F เพื่อขึ้นที่สูงก่อนก็ได้ แล้วก็กด Q อะไรเงี้ยเพื่อใช้ ultimate แบบเวลาเราเห็นพื้นที่หรือมุมมองมากขึ้นอะไรเงี้ยหรือก็กด Space Bar ก็ได้ skill ของ Moon Knight ก็มีประมาณนี้ ในส่วนของ combo Moon Knight ที่ใช้กันบ่อยๆนะครับหรือตัวที่ผมใช้เองก็คือกด spacebar แบบ spacebar สองรอบนะกระโดดขึ้นสูงๆเนี้ยแล้วก็กด E กดยิงธรรมดา แล้วก็กดคลิกขวา หรือเราจะเป็น spacebar กด E กดคลิกขวา แล้วก็กดยิงธรรมดาก็ได้ได้เช่นกันอ่ะยังไงก็ได้ประมาณนี้เป็นต้นนะครับสำหรับตัวละคร Moon Knight เดี๋ยวเราไปรับชม gameplay ได้เลยครับ ก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ไปชมกันได้เลยครับ สวัสดีครับทุกคนมาถึง gameplay กันเนาะ นี้ผมมา set up high ground ก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะเอาเก็บ ulti ช่วงแรกก็คือ combo ไปคลิก E คลิกขวาแล้วก็ยิงธรรมดานะครับอันนี้ combo สั้นๆ
Khonshu seems to be enjoying the end of all that is a bit too much.
สังเกตดู ulti ดิ เปิดเกมมาสิบวิมี ulti สี่สิบแล้วอ่ะ
Needed that, thanks.
นี่โดนล้วงโดยสไปเดอร์แมนนะครับ พยายามยืนกับเพื่อนเนาะถ้าสมมติว่าเราดูว่าฝั่งตรงข้ามมีตัวอะไรบ้างอะไรเงี้ย แล้วก็พยายาม combo เรื่อยๆ ulti ผมหกสิบแล้ว นี่ทิ้งระยะนะครับ เห็นไหมพยายามยืนกับเพื่อนอ่าข้างหลังสไปเดอร์แมนหนึ่งแต่สังเกตนะตำแหน่งยืน Moon Knight สำคัญนะ แบบตำแหน่งยืนพวก ดี พี เอส อะไรอย่างเงี้ยสำคัญมาก อ่ะอันนี้ก็ปา combo ไป แล้วก็ทีมเรามีกู๊ดกู๊ดนี่เราสามารถเก็บ ulti ไว้ combo กับกู๊ดได้ก็คือเวลาสมมติกู๊ดเราใช้ ulti ใช่ปะแล้วมันจะรวบใช่ไหมเราก็กดอ่า ulti ของ Moon Knight อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ผมกดขู่เฉยๆนะครับ เพราะว่าเขาใช้ ulti เนาะกู๊ดก็น่าจะยังไม่มี อืมกู๊ดใช้ไปแหละ อันนี้ก็สแปมไปเรื่อยๆ เพื่อนโดนตัดไปสองคน อ่ะพอโดนตัดเยอะผมก็พยายามค่อยๆถอยนะครับ ตำแหน่งยืนสำคัญ หาหาทางเข้าไม่เจอ <laughs> เออกลับมาก่อนรอรอเพื่อนก่อน
Love battlefield medicine.
แล้วก็อ่าขึ้นแบบ high ground หรือรอหลังๆอะไรอย่างเงี้ยสำคัญเหมือนกันนะสำหรับแบบ Moon Knight อ่ะหมายถึงว่าเราจะเล่นแบบเป็น flank ก็ได้แบบแอบแอบไป combo ข้างหลัง หรือจะแบบเล่น high ground เป็นส่วนใหญ่ก็ได้ อันนี้ผมจะเล่นแบบผสมผสานไปด้วยเนาะ
No unks for you.
อ่าอันนี้เขายึด point ได้หนึ่ง point แล้วนะครับ แล้วก็ทำอะไรไม่ได้ พยายามยืนตำแหน่งให้ดี ตายน้อยๆ ให้ได้มากที่สุด อืม แล้วก็ดูว่า เออ เราสามารถจะ combo กับเพื่อนได้ไหมอะไรเงี้ย แบบเพื่อนมี ulti เท่าไหร่แล้ว ก็ให้เราดูตลอดอะไรเงี้ย ดูเป็นระยะระยะอ่าอันนี้ฝั่งตรงข้ามใช้ team up นะครับ ผมก็ไปไล่ที่ อ่าเขาเรียกว่าไล่ที่เนาะ อ่านี่เราใช้ ulti ไปแล้ว กด tab ดูเพื่อนมี ulti หรือยัง เพื่อนใช้ อ่า ถือว่า fight นี้อ่ะใช้ ulti เยอะไปหน่อยนะ ถือว่าไม่ไม่ค่อยดีนะครับ แต่แต่ในในมุมผมก็คือเก็บไว้ใช้ combo แหละ ด้วยนั่นแหละ อ่า แต่ไม่เป็นไร แต่ถือว่าใช้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ สังเกตตำแหน่งการยืนนะ พยายามถอยตามจังหวะเพื่อนเรื่อยๆ พยายามอย่าอยู่หน้าแทงนะครับ
Need healing.
ครับถอยเรื่อยๆเรื่อยๆ อ่า แล้วก็ take high ground บ้างเป็นจังหวะอะไรเงี้ยฝั่งตรงข้ามใช้ ulti มานะครับสอง ulti ตัดได้ แล้วก็พยายามสแปมตรงที่ skill E เราอยู่ แล้วก็เปลี่ยนไปสแปมคนบ้าง แต่เราโดนกดดันเยอะนะครับ เพราะว่าก็อย่างอย่างที่บอก fight ก่อนหน้านั้นเราใช้ ulti ไปเยอะ เราก็เลยแพ้ fight นี้ด้วย ulti นะครับ การบริหาร ulti สำคัญเหมือนกัน แต่เราไม่ได้คุยกันก่อนไง ว่าเออ fight นี้ผมใช้ combo นะ fight นี้แบบอย่าใช้นะอะไรอย่างเงี้ยครับ อืม อันนี้ผมอีกหน่อยคิดว่าในหัวคิดแล้วว่าเออใช้ ulti กดดันฝั่งตรงข้ามหน่อยดีกว่าอะไรเงี้ยเดี๋ยวรอจังหวะก่อนละกัน รอให้แบบอันนั้นเขาหมดนิดหน่อย แบบ ulti โคบอ่าเพื่อนใช้ combo มีไหมเออตายก่อน <laughs> อันนี้ถือว่า ulti ไม่ดี แต่โดยรวมเราเก็บ ulti เร็วนะ ตัว Moon Knight เป็นตัวที่เก็บ ulti เร็วเขาใช้ ulti อันนี้ถือว่าพอใช้ ulti ไม่ค่อยดีเหมือนกัน เพราะว่าฝั่งตรงข้ามเขาเสียเปรียบไปแล้วฝั่งทออะไรเงี้ยผมก็มาสแปมพยายามสแปมไปข้างหลังอ่ะผมผมเห็น support อยู่ข้างหลังแล้วนะ ในใจก็คิดแล้วว่าเอ้ยเดี๋ยวเราค่อยๆเลาะไปฆ่า support มันดีกว่าอะไรเงี้ย อันนี้ก็สแปมช่วยเพื่อนไปก่อนเพราะว่าเราโดนกดดันมากจากข้างหน้า นี่พยายามเริ่มกดดัน แนวหลังละ ครับ combo อย่างที่บอกครับปา E ปาคลิกซ้ายแล้วก็ปาคลิกขวาอะไรเงี้ย ลอยมาก่อนเนาะ
Touch, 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 touch.
เพื่อนบอกให้แตะ ใช้ ulti กดดันเพราะว่า ให้เขาถอยนะครับ นี่ก็รอฮิวมาไม่มีฮิวผมหลบไปก่อน พยายามสแปมไปเรื่อยๆผมแทบจะ ไม่ค่อยตายเลยนะระหว่าง fight เพราะว่าตำแหน่งยืนสำคัญเนาะอันนี้คิดแล้วว่าเออหลังเขาอะฟรีเกินไปเดี๋ยวเราหาแอบแอบแบบบางมุมไปแบบไปฆ่า support เขาดีกว่าอะไรเงี้ยอ่า อ่ะปาอีอย่างเงี้ยเออไปเรื่อยๆ ปา E ปาขี้ขวาปายิงปกติอะไรเงี้ยอืม ถ้าเขาหนีไม่ทันมันก็อาจจะตายเรา อ่ะเราแบบเริ่มแล้วว่าปัญหามันอยู่ข้างหลังโอ้อันนี้โดนดูด damage หมดเลย โทษนะครับสำหรับใครที่ตายด้วยการแบบ ulti เออ โอเคไม่เป็นไร เขาก็ใช้ ส่วนมากเราจะแพ้ด้วย ulti เนาะ แบบอืมอันนี้โดน combo แล้วนะ อย่างที่บอกอะพยายามเอาไปใช้บ่อยๆ แล้วก็เล่น aggressive ได้นะบางครั้งไม่จำเป็นต้องรอแบบแค่มี E แล้วค่อยเล่นอย่างเดียวก็ได้นะอันนี้ปาปา E แล้วก็คลิกขวาแล้วก็คลิกซ้าย ดูตำแหน่งยืนนะปะจะ cross กับเพื่อนนะหามุมยิงให้ได้ดีที่สุดเนาะแล้วก็ combo กับเพื่อน นี่ได้ combo สักทีอ่ะ แต่ support เรา ไม่ควรใช้ ulti นะครับจังหวะนี้แต่เขาไม่รู้ด้วยเลยว่าเออเรา combo ulti กับชูดอะไรเงี้ย ดูดูตำแหน่งการยืนอยากให้สังเกตตำแหน่งการยืน อ่าเห็นฝั่งตรงข้ามก็แอบไปใช้ combo นิดนึงได้ ulti มา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่บอกนะครับว่า ยิงชิ่งอ่ะ damage จะไม่เท่ายิงโดนตัวเนาะ หมายถึงว่าอย่างเงี้ยยิงโดนโลกิร่างปลอมอ่ะจะโดนร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ ถ้าชิ่งไปตัวอื่น damage ก็อาจจะลดน้อยลงไปนะครับ เพื่อนเราโดนตัดเขาใช้ ulti เราก็ใช้ ulti เหมือนกัน แอบก่อน นี่แอบตัดเออได้ตัวหนึ่งอย่างน้อยได้ตัวหนึ่งวะ เพราะเพื่อนเราโดนตัดเหมือนกันรอ regroup ได้อะเพื่อนคอ regroup แล้วก็มาอยู่ตำแหน่งที่ฝั่งตรงข้ามมาหาตัวเรายากนะครับเพราะว่าเราสามารถยิงไกลๆได้แล้วก็เคลียร์พวกร่างฟงร่างปลอม ร่างปลอมมันก็คล้ายๆเป็น E ให้เราได้นะแบบมันชิ่งได้ไง อ่าก็ดี อันนี้แทงเขาหลุดตำแหน่งครับ ผมพยายามแบบจะป่วน sup ให้เขาเล่นยากที่สุดครับเออ พยายามให้แบบใช้ combo โดน support ให้ได้มากที่สุดนะครับสำหรับตัว Moon Knight เพราะตัวแทงอ่ะถ้าถ้ามองในมุมถ้าเราแบบสแปมแต่แทงอ่ะพอแทงเขา เราอ่า เรา ใช้ combo ไปแป๊บๆใช่ไหมแล้วแบบแทงเขายังไงก็ไม่ตาย support เขา heal ฟรีแล้วเขามี ulti ทุก fight อะไรเงี้ยมัน มันทำให้แบบเหมือนไปปั๊ม ulti ให้ฝั่งตรงข้ามมากกว่าอะไรเงี้ยก็ถ้าเป็นไปได้ก็ ก็พยายามแบบป่วน support เป็นหลักนะครับ
Score is zero, two.
ไม่งั้นแบบสแปมเรื่อยๆ เพราะว่าเราทำ damage ได้หลายตัวไง พอทำ damage ได้หลายตัว damage มันชิ่งใช่ป่ะ support เขาก็ยิ่งแบบ ยิ่งได้ heal เยอะยิ่งได้เปอร์เซ็นต์ของ ultimate เยอะแล้วก็จะมีแก้เราทุก fight ทุก fight อะไรอย่างเงี้ยอ่าถ้าเป็นไปได้ก็พยายามไปจับตัวข้างหลังเป็นหลัก อันนี้ก็เล่นที่สูงนะครับ อย่างอย่างที่บอกเราพยายามหามุมให้เราได้ได้แบบฟรีที่สุดเล่นง่ายที่สุดยิงง่ายเห็นทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้มีสไปเดอร์แมนพอสไปเดอร์แมนมาผมก็จะแบบแอบมายืนกับเพื่อนแล้วก็ call เพื่อนเออเพื่อนสไปเดอร์แมนข้างหลังรอช่วยด้วยอะไรเงี้ยประมาณนี้ อืม แล้วก็ขึ้นข้างบนเหมือนเดิม ก็พาแบบให้สไปเดอร์แมนเขาเล่นยากๆ นี่ไง อันนี้คือ combo combo เป็นชุด แล้วก็มายืนเห็นไหมสังเกตตำแหน่งการยืนเนี่ยผมยืน high ground แล้วก็ฝั่งตรงข้ามยิงผมได้แบบได้ยากอ่ะอ่าสำคัญสุดแล้วสำหรับพวกตัว ดี พี เอส หรือตัวที่ยืนสแปมอ่ะ อันนี้พยายามแบบเก็บ ulti หน่อยนะครับเฮ้ยช่วยด้วยเพื่อนข้างหลังสไปเดอร์แมนนี่ก็จะเอาแต่ผม ซึ่งมันเป็นหน้าที่ที่ถูกต้องแล้วนะ คือผมเป็นเป็นตัวที่หนีค่อนข้างที่จะแบบยากนิดนึง เพราะว่ามันมีมันเคลื่อนไหวช้าประมาณนั้นแหละ เขามีให้เลือกสองแบบไม่ไม่ฆ่าผมก็ฆ่า support อ่าสไปเดอร์แมนเขาก็ทำตามหน้าที่ ส่วนเราก็พยายามหนี พอรู้ว่าเนี่ยเราโดนปาติดใยอย่างเงี้ยเราก็พยายามมายืนกับเพื่อน อืม ประมาณนี้ อันนี้คิดอยู่ว่าเพื่อนจะ combo ไหมไอ้กูจะ combo ไหม รอนะครับ เออกู combo เราก็ใช้ ulti อันแหละรอให้เป็นนะครับ ใจเย็น
Reality isn't gonna save
ครับคิดไว้เสมอว่าเออเรามี combo นะอะไรอย่างนี้ ประมาณนั้นครับ แล้วก็ถ้าสมมติตัวมาล้วงเราอ่ะ เราก็ปา E ไว้ที่พื้นแล้วก็ปาไล่ได้นะ นึกออกใช่ไหมแบบสร้าง damage ให้ในระยะเวลาสั้นๆแบบเยอะๆอ่ะแบบแล้วก็พยายามอย่าไปยิงสู้ถ้าสมมติว่าเราใช้ skill E ไปแล้วอ่ะหมายถึงว่าจังหวะแรกใช้เพื่อไล่ไปแล้วอ่ะแล้วก็เดินมาหาเพื่อนนึกออกใช่ไหมอืม
Found one of our targets.
เนี่ยตำแหน่งการยืนสำคัญ แล้วก็แบบหาว่าจะสแปมตรงไหนดี ยืนตรงไหนดีนะอะไรอย่างเงี้ย ลองปา combo สักหน่อยไหมเก็บ ulti ไล่ข้างหลังดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ ก็สแปมไปเรื่อยเอ้ย support support เราตัดได้หนึ่งนะครับนี่เพื่อนใช้ ulti เราก็สแปมไปเรื่อยๆนะครับ ทอทอทอไหมโอเคอันนี้โดนดูด damage นะครับเฮ้ยเหมือนได้ยินเสียงลอนแมนโอ้ยช่วยด้วยเพื่อนเออไม่ทันไม่เป็นไรครับเอาใหม่ fight เมื่อกี้เราแพ้นะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกเนาะมันแพ้ด้วย ulti ซะส่วนใหญ่เกมเนี้ยเราก็เลยแบบ เอ่อพยายาม บริหาร skill ulti ดีๆ ว่าใครจะใช้ก่อนใช้แก้ใช้หลังอะไรเงี้ย เอาไว้ให้ตัวไหนอะไรเงี้ยเนี่ยว่าผมจะสแปมแบบ support ข้างหลังนะ
I am ready to put on a show.
แล้วก็รอ ulti เขาหมดนะครับเอออันนี้จะตาย ดูซิว่าเราจะได้ combo ไหมเฮ้ยซ้ายมือมีไอรอนแมนนะครับ เพื่อนเราโดนตัดสองฟูดก็ใช้ เราได้สักตัวไหม ได้สอง เออ ได้สาม ไปเพื่อน ข้างหลังทอ ทอทอมันปรับมาถึกมากเลยเนาะเดี๋ยวนี้ไฟเมื่อกี้เราชนะนะครับ พอเดินมาปุ๊บ เราก็มายืนสแปมข้างหลัง ไม่ต้องเอาตัวเข้าไปใน fight ก็ได้นะเห็นปะดูตำแหน่งผมยืนอยู่เนี่ย รอได้ point แล้วเราค่อยเดินไป
Checkpoint. Keep up the momentum.
พอแบบเรารู้ว่าเอออย่างอย่างน้อยเรามี combo ก็พยายามเก็บ ulti ยังไงก็ได้ให้มันแบบเอาไว้ใช้กับกูตลอดเวลาอะไรเงี้ย แบบเราหาฉีกยิงบ้าง อ้อมยิงบ้างอะไรเงี้ยที่ไม่ใช่แบบตามตามแต่เพื่อนอย่างเงี้ยเห็นปะ คือในมุมผมอะที่ผมคิดอะพอเป้ามันกระจุกอยู่ที่แท้งอะแล้วสมมติว่าเราไปอยู่อีกที่หนึ่งอะมันก็ไม่มีใครมองเรานึกออกใช่ไหมอ่า มันก็เลยทำให้เราฟรีนะช่วงขนาดหนึ่งอะไรเงี้ย อันนี้ผมมี ulti แล้วนะครับ แล้วก็ คิดว่า กู๊ดน่าจะใช้ ulti เรารอ combo เลยดีกว่าหาที่ set up แบบอยู่ที่สูงๆเห็นทุกอย่างนะครับ แล้วก็รอ รอจังหวะนะครับ พอกู๊ดใช้เราก็ค่อยใช้ กู๊ดน่าจะใช้แล้วอ่ะแล้วเราก็ใช้นี่คือ combo นะครับ เราอย่าใจร้อนใช้ก่อนนะ เพราะว่าเรามี combo ไม่งั้นเราแบบอาจจะเสียแบบ ทางด้านที่มันมันสามารถชนะได้เลย confirm ชนะได้เลยอะแต่ถ้าเราใจร้อนไปใช้เล่นแบบเฮ้ยจังหวะนี้แหละเราต้องใช้โดยการที่ไม่ combo มันก็อาจจะทำให้ ทีมเราแพ้ได้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปสรุปท้ายคลิปสักหน่อยแล้วกันเนาะสำหรับการเล่น Moon Knight สรุปตัวละคร Moon Knight สั้นๆ สักหน่อยละกันนะครับ ก็หลักๆสำคัญเลยคือการ combo skill ของ Moon Knight แล้วก็เรื่องของการยืนตำแหน่งนะครับ การยืนตำแหน่งในตัวละครเนี้ยไม่ว่าจะเป็นตัวละคร ดี พี เอส ตัวอื่นอะไรก็แล้วแต่ผมแนะนำว่าให้เราไปฝึกเรื่องการยืนตำแหน่งให้มากนะครับ ถ้าสมมติว่าเรายืนตำแหน่งที่ดีเรามีโอกาสยิงมากกว่าคนอื่น แล้วก็พอเราไม่ตายอ่ะเราก็ได้ ulti มากกว่าการที่เราแบบไปตายบ่อยๆนะครับ ก็คือพูดง่ายๆเหอะถ้ายิงไม่แม่น ยิ่งต้องยืนตำแหน่งให้แม่น เพราะว่าโอกาสการยิงเราจะเยอะกว่าทดแทนในสิ่งที่เราไม่แม่นนะครับอ่าอันนี้ก็ทิ้งท้ายไว้แล้วกันเนาะก็ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ